ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับสำหรับวันนี้เรามาลุ้นกันว่าราคาทองคำที่มีการทะยานแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ราคาทองคำจะสามารถขึ้นไปทดสอบ 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือเปล่าครับ แล้วก็จะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่จะกลับเข้ามาส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำสำหรับวันนี้มีแนวรับแนวต้านที่ระดับเท่าไหร่ แล้วก็สถานการณ์หรือปัจจัยอะไรบ้างที่ยังคงต้องระมัดระวัง จะสร้างแรงซื้อสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำหรือว่าจะกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับ รวมทั้งสัญญาณการเคลื่อนไหวของตัว Set 50 Index Future ด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่างไรเราก็มาดูในส่วนของกราฟการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้ากันครับ จะได้เห็นทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำที่ชัดเจนขึ้นครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับ เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำมีสัญญาณของการค่อยๆแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แนวโน้มของราคาทองคำยังถือว่ารักษาแนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกไว้ได้ค่อนข้างดีครับ แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าในส่วนของวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน แล้วก็มีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างมากนะครับ คล้ายๆกับวันที่ 19 หรือว่าวันพุธที่ผ่านมา ทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำจะมีลักษณะของการขยับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไป ทดสอบระดับสูงสุดของเดือนพฤษภาคม แล้วก็เป็นไฮของวันพุธที่ผ่านมาบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นราคาก็มีแรงขายสลับกลับลงมา หรือมีการทิ้งตัวลงมานะครับ คล้ายกับวันที่ 19 เลย ราคาลงมาโรบริเวณ 1,870 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,880 บวกได้ประมาณ 3.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นการปิดตลาดในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกันนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเดือนพฤษภาคม ราคาทองคำบวกขึ้นมาแล้วประมาณ 116.80 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถือว่าเป็นการบวกต่อจากเดือนเมษายน รวมๆกันเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคม ราคาขึ้นมาประมาณ 170 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของราคาทองคำยังเป็นบวกอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เราเห็นครับคือความผันผวนและก็การเหวี่ยงตัวของราคาที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ส่วนหนึ่งราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยทำให้มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นต้องบอกเลยว่าลงทุนช่วงนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะว่าจะเห็นว่าแค่ข่าวหรือปัจจัย ที่กลับเข้ามากระทบหรือส่งผลต่อราคา ก็จะทำให้ราคาเนี่ยมีการเหวี่ยงตัวหรือมีการย่อตัวลงในรูปแบบของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้นะครับ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าราคาขึ้นมา 2 เดือนเนี่ยประมาณ 170 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ทำให้หลายคนอยากที่จะแบ่งทองคำออกขายทำกำไรบ้างแล้วนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลตัวหนึ่งที่ทำให้ราคามีสัญญาณของการแกว่งหรือมีการสวิงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเราไปดูปัจจัยพื้นฐานนะครับ ที่ทำให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมา ทดสอบระดับสูงสุดของเดือนพฤษภาคมบริเวณ 1,889 เป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้เห็นไหมครับว่าราคายังคงอยู่ใกล้ๆกับระดับสูงสุดของเดือนพฤษภาคมก็คือบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีลุ้นที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนหนึ่งกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust มีการเข้ามาถือครองทองคำเพิ่มนะครับ วันศุกร์ซื้อเพิ่มอีก 5.883 ตัน 2 วันพฤหัสกับศุกร์รวมๆแล้วซื้อไปประมาณ 11 ตันกว่านะครับ สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยครับว่ากองทุนขนาดใหญ่มีการกลับเข้ามาถือครองทองคำเพิ่มจากช่วงที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้เราไปเช็คสถานะสุทธิในฝั่งตลาดโคเมกของฝั่งสหรัฐนะครับ ซึ่งบรรดาเหล่า Money Manager มีการทำ position กัน พบว่าตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 5 ก็คือกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โคเมกมีการรายงานว่า Hedge Fund แล้วก็บรรดาเหล่า Money Manager เนี่ยยังมีการกลับเข้ามาถือสถานะซื้อสุทธิติดต่อกันในรายสัปดาห์ต่อเนื่องถึง 107 สัปดาห์นะครับ แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าทองคำยังคงได้รับความนิยม แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีเม็ดเงินลงทุนจาก Hedge Fund และจากกองทุนขนาดใหญ่กลับเข้ามาสนับสนุนนะครับ ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานลง หากดูเทียบทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีการเติบโตหรือมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้า เหมือนว่าจะฟื้นตัวไม่ทันการฟื้นตัวเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปและก็ฝั่งอังกฤษที่มีสัญญาณของการกลับมาฟื้นตัวได้ในระยะสั้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งในฝั่งอังกฤษและก็ในฝั่งยูโรโซน กลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้สกุลเงินปอนด์และสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นค่อนข้างมาก จนเป็นปัจจัยมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงครับ แนวโน้มดังกล่าวทำให้ทองคำมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การฟื้นตัวขึ้น ค่อนข้างสดใสนะครับ ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะ PMI ภาคการผลิตและภาคบริการของอังกฤษมีการดีดตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุด ตั้งแต่ สูงสุดในเดือนพฤษภาคม และก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมากลับไปหนุนให้ปอนด์และก็ยูโรมีทิศทางสดใสได้อย่างชัดเจนนะครับ ปัจจัยดังกล่าวกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันดอลลาร์ร่วงลงและปรับฐานลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือน ลงไปทดสอบบริเวณ 89.65 ก็สะท้อนให้เห็นว่าดอลลาร์ยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 90 ดอลลาร์ได้ครับ ทองคำก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ดีการที่ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการพักฐานและก็การอ่อนตัวลง บางช่วงบางตอนเนี่ยดอลลาร์ก็ อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแตะระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยทำให้มีจังหวะที่ดอลลาร์เด้งขึ้น และราคาทองคำก็เลยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง ทั้งนี้เนี่ยการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีการเปิดเผย PMI ภาคการผลิตและภาคบริการ ที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็กระเตื้องขึ้น กลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่หนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณกลับมาแข็งค่าขึ้น ประกอบกับเจ้าหน้าที่เฟดอย่างเช่นนายแพทริกฮาร์เกอร์ประธานเฟดฟิลาเดลเฟียมีการสนับสนุนนะครับว่าเฟดควรจะเริ่มคุยกันเกี่ยวกับวิธีการที่จะลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ เร็วกว่า ดีกว่าที่จะรอในการคุยกันแล้วก็ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันเนิ่นนานเกินไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านนะครับที่แสดงความวิตกกังวลต่อทิศทางเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาหนุนให้ดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณของการดีดตัวแล้วก็ฟื้นตัวขึ้น แล้วก็กลับมากดดันให้ราคาทองคำปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง ปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวน เพราะว่าไม่แน่ใจเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เฟดจะ ลดวงเงิน QE ไหม หรือว่าจะยังคงตรึงวงเงิน QE เอาไว้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านก็มีการแสดงท่าทีค่อนข้างขัดแย้งกัน หรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เสียงแตกนะครับ ทั้งนี้เนี่ยยังแนะนำครับให้จับตาดูในส่วนของถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดท่านอื่น อย่างเช่นนายราฟาเอล บอตติต ประธานเฟดแอตแลนตานะครับ นาง ในส่วนของนางราเอลเบอร์นาร์ดหนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐก็จะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้มีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดเหมือนกันครับ อันนี้เป็นปัจจัยแรกที่ยังคงทำให้ทองผันผวนและก็ยังคงเหวี่ยงตัวนะครับ อีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ต้องจับตาครับ ก็คือในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัว Bitcoin จะเห็นว่า Bitcoin ในช่วง 5 วันทำการที่ผ่านมานะครับ มีความผันผวนแล้วก็มีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างมากนะครับ จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมีการพักฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาทดสอบในส่วนของระดับ 32,000 ต้นๆเลยนะครับ ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาจากระดับ 64,000 หรือปรับฐานหรือร่วงลงมาเนี่ยกว่า 50% หรือว่าครึ่งหนึ่งทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin ถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นคุณอีลอน มัสก์ที่มีการออกมาแสดงท่าทีปฏิเสธ หรือว่าไม่สนับสนุนให้ Bitcoin สามารถซื้อรถยนต์ของเขาได้ และตัวเขาเองก็ไม่สนับสนุนการ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับ Bitcoin แล้ว ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ Bitcoin เริ่มมีความผันผวนที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประกอบกับที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเริ่มเห็นกระทรวงการคลังของสหรัฐออกมาแสดงท่าทีในส่วนของการกวาดล้าง และก็การเข้ามาตรวจสอบ การทำธุรกรรมทางด้านสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าตัว Bitcoin นะครับ ก็เลยทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัว Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงค่อนข้างชัดเจนครับ ทั้งนี้ Bitcoin ยังถูกซ้ำเติมนะครับจากล่าสุดจากทางฝั่งจีน ก็คือในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีของจีน ก็คือนายหลิวเหอนะครับ และสภาแห่งรัฐของจีน มีการออกแถลงการณ์ครับว่าทางการจีนจะมีการ กวาดล้างการขุดบิตคอยน์รวมทั้งพฤติกรรมการซื้อขายของนักลงทุน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยง แล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาการทำ ธุรกรรมใต้ดินที่มีการลุกลามแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปนะครับ การที่เหล่าบรรดาประเทศขนาดใหญ่ที่มีการออกมาแสดงท่าทีต่อต้านแล้วก็กวาดล้างบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าจีนครับทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวบิตคอยน์มีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็มีการปรับฐานลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งทิศทางดังกล่าวทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้น แล้วก็มองว่า Bitcoin ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เป็นคู่แข่งกับทองคำที่ร่วงลงแล้วก็ปรับฐานลง น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ น่าจะทำให้แนวโน้มและสถานการณ์ความผันผวนของตัว Bitcoin ที่อาจจะมีความผันผวนเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้ Bitcoin ถูกลดความน่าสนใจลง ทองคำก็น่าจะได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นนะครับ ดังนั้นหาก Bitcoin ยังมีสัญญาณของการแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวในทิศทางที่ค่อยๆขยับหรือปรับตัวลงอยู่นะครับ เรามองว่าทองคำมีลุ้นที่จะค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไต่ระดับไปหาในส่วนของโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามาสนับสนุนและก็ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำนอกจากนี้ครับสถานการณ์เกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างประเทศ เป็นปัจจัยใหม่ที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำณปัจจุบันเลยนะครับแน่นอนท่าทีของคุณไบเดนต่อจีนแสดงท่าทีที่ค่อนข้างชัดเจนว่าจะเป็นปรปักษ์ต่อกันนะครับ ขณะที่ ในส่วนของเดือนมิถุนายนคุณโจไบเดนเนี่ยจะมีการหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับดังนั้นก่อนที่ คุณไบเดนกับ คุณปูตินเนี่ยจะมีการหารือกันในเดือนหน้าในวันที่ 24 ถึงวันที่ 17 กระทรวงต่างประเทศของจีนตัดหน้าไปก่อนเลยนะครับมีการส่งเจ้าหน้าที่ทางการทูตระดับสูงเดินทางไปเยือน รัสเซียเพื่อเจรจากันทั้งนี้เนี่ยในส่วนของเจ้าหน้าที่ของจีนนะครับก็น่าจะไปเยือนกรุงสโลวาเนียโครเอเชียนะครับในครั้งนี้แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรกันนะครับซึ่งถ้าจีนกับรัสเซียกระชับความสัมพันธ์หรือร่วมมือกันเป็นพันธมิตรกันได้ต้องบอกว่าศักยภาพทางเศรษฐกิจแล้วก็ศักยภาพทางการทหารเนี่ยสามารถมีศักยภาพที่ทัดเทียมสหรัฐแล้วก็ศักยภาพทางการทหารเผลอๆจะเหนือกว่าทางสหรัฐด้วยนะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่เป็นการแบ่งข้างแล้วก็แบ่งฝ่ายให้เห็นระหว่างฝั่ง ประชาธิปไตยก็คือฝั่งสหรัฐที่มีพวกก็คือกลุ่ม G7 กลุ่มสหภาพยุโรปแล้วก็อังกฤษแล้วก็รัสเซียเนี่ยเป็นฝั่งในส่วนรัสเซียกับจีนซึ่งถูกมองว่าเป็นฝั่งคอมมิวนิสต์นะครับก็จะมีพวกเป็น เกาหลีใต้โทษครับเกาหลีเหนือ ดังนั้นสถานการณ์ความตึงเครียดแล้วก็การต่อรองทางการเมืองระหว่างประเทศรวมทั้งการต่อรองทางเศรษฐกิจทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าท่าทีของสหรัฐกับจีนที่มีแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นจากหลายๆปัจจัยนะครับทำให้หลายคนมองว่าประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงดำเนินต่อไปและการที่สหรัฐหรือชาติตะวันตกยังคงกล่าวหาจีนว่าละเมิดอำนาจมนุษยชนแล้วก็มีการผูกขาดทางเศรษฐกิจประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงทำให้แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะครับขณะที่สหรัฐเองก็มีการออกมาประณามจีนกับรัสเซียนะครับว่าพยายามขยาย แล้วก็แผ่อิทธิพลในโซนบริเวณทะเลจีนใต้อย่างเช่นจีนเองก็มีการสร้างฐานทัพหลายแห่งขณะที่สหรัฐก็มีความพยายามนะครับที่จะลดอำนาจหรือการกระชับพื้นที่ในทะเลจีนใต้โดยมีการไปหาพันธมิตรอย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาครับประธานาธิบดีโจไบเดนและนายมูแจอินประธานาธิบดีของเกาหลีใต้มีการตกลงที่จะมีการดำเนินการร่วมมือทางด้านการทูตกับเกาหลีเหนือนะครับหวังที่จะกำจัดแล้วก็ลดหรือบั่นทอน การใช้อาวุธนิวเคลียร์ในบริเวณคาบสมุทรเกาหลีออกไปนะครับแต่หลายฝ่ายมองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นการเข้าไปคุยแล้วก็เจรจากันเกี่ยวกับการตั้งฐานทัพของสหรัฐในเกาหลีใต้มากกว่านะครับแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้เพื่อเป็นการคานอำนาจของจีน แนวโน้มดังกล่าวก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปและเราก็ยังมองว่าน่าจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงพยุงและก็หนุนให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยับแล้วก็เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามาดูจากกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเราจะพบค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าราคาทองคำยังคงมีทิศทางแล้วก็มีแนวโน้มที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทางขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับราคาเนี่ยพยายามทดสอบระดับสูงสุดที่เป็นไฮของเดือน พฤษภาคมจากกราฟเห็นไหมครับวันที่19ครั้งหนึ่งแล้วก็วันศุกร์ครั้งหนึ่งนะครับก็ยังไม่สามารถผ่านได้แต่ว่าราคาเนี่ยก็ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าราคาเนี่ยยังพยายามทดสอบแล้วก็เคลื่อนไหวในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่เนื่องจากถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นว่าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างชันแล้วก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับไต่ระดับขึ้นมาอย่างที่เราคุยกันว่าเดือน มีนา เมษาแล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยซึ่ง เดือน เมษาแล้วก็พฤษภาเนี่ยราคาทองคำปิดบวกได้ทั้ง2เดือนทั้งเมษาแล้วก็พฤษภาเนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบ170เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูจากในส่วนของโลของเดือน มีนาคมบริเวณ 1,677 เราจะเห็นว่าราคาทองคำขึ้นมา200กว่าเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าว่าจากระดับต่ำสุดนะครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ย เหมือนจะขึ้นได้ค่อนข้างอืดแล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับส่วนหนึ่งราคาติดกรอบหรือ channel ที่เป็นด้านบนนะครับสำหรับวันนี้เองเรามองว่าถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาระดับจำกัดนะครับพูดง่ายๆว่าไม่หลุดในส่วนของแนวรับบริเวณ 1,875 1,870 นะครับมองว่าเป็นการอ่อนตัวหรือเป็นแรงขายทำกำไรระยะสั้นครับสามารถเข้าซื้อได้ แล้วก็แนวโน้มและโมเมนตัมของราคาเนี่ยมีลุ้นครับถ้าผ่านระดับสูงสุดของเดือนพฤษภาคมบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับจะเห็น 1,900 ถึง 1,906 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ ในส่วนของโซน 1,900 ถึง 1,906 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราย้อนดูกราฟย้อนหลังไปครับจนถึงเดือน ธันวาคมของปีที่ผ่านมาเราจะเห็นครับว่าระดับดังกล่าวเนี่ยตามที่เมาส์ชี้เลยนะครับก็คือราคาทดสอบหรือชนหลายครั้งเลยนะครับ มักจะมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นให้ปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง แม้ว่าจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ 1906 จะเป็นระดับสูงสุดของเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็โซน 1,900 เป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับ ราคาขึ้นมาชนหลายครั้งแล้วก็ย่อขึ้นมาชนแล้วก็ย่อนะครับ ดังนั้น ทิศทางหรือโมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวจากสถิติแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุน แล้วก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับ การลงทุนยังเน้นการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงครับ ก็ให้เข้าซื้อหรือเปิดสถานะลอง เพื่อทำกำไรเมื่อราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น โดยมีจุด stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนบริเวณ 1,859 นะครับ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยอาจจะต้องขายไปก่อนแล้วก็ไปรอซื้อราคาทองคำใกล้ๆกับบริเวณ 1,840 เพราะว่าจะเป็นกรอบและก็ channel เส้นปะสีดำด้านล่าง 1859 จะเป็นเส้นดำเส้นปะสีดำตรงกลางตรงนี้ที่เมาส์ชี้ครับ ก็ถ้าหลุดอาจจะตัดขาดทุนบางส่วน แล้วก็ไปรอซื้ออาจจะซื้อได้ถูกกว่านะครับ หากคิดเป็นเงินบาทไทยนะครับ โซนแนวรับจะอยู่ประมาณ 27,800 27,600 27,600 เป็นจุด stop loss และก็จุดตัดทำกำไรหรือจุดตัดขาดทุนนะครับ แนวต้านเนี่ยในโซน 1,900 ถึง 1,906 จะอยู่บริเวณ 28,300 ถึง 28,350 ตรงนี้ต้องระมัดระวังครับ แต่ว่าถ้าขึ้นได้ต่อหรือยังรักษาแนวโน้มและโมเมนตัมที่เป็นบวกได้ถือต่อได้นะครับ ไปรอลุ้นเนี่ยครับยอดตรงนี้ก็คือ 1,900 1,800 1,918 หรือ 28,500 บาทต่อบาททองคำนะครับ ก็เป็นกรอบการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในฝั่งทองคำแท่งแล้วก็ Gold Spot มาดูในส่วนของตัว GO หรือในฝั่งตลาด TFEX นะครับ GOM21 จะมีแนวรับบริเวณ 1,872 มีพรีเมียมหรือมีส่วนต่างจาก Gold Spot 2 เหรียญนะครับ จุด Stop Loss เนี่ยอยู่บริเวณ 1,861 จุดทำกำไรจะอยู่บริเวณ 1,902 ถึง 1,908 ก็บวกจาก Gold Spot ไป 2 เหรียญ ถ้าผ่านได้ก็ต้านถัดไปเป็น 1,920 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ ในฝั่งตัวทองคำแท่ง ทองคำ 96.5 แล้วก็ตัว Gold Spot นะครับสำหรับในส่วนของ Set 50 Index Future สำหรับวันนี้นะครับ เรายังมองว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงน่าวิตกกังวลนะครับ ตัวเลขเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น กรุงเทพมหานครยังเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ยังพบคลัสเตอร์ใหม่ๆ ใน ต่างจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ประเด็นดังกล่าวยังทำให้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันการเคลื่อนไหวของตัว Set 50 Index Future นะครับ โดยภาพรวมในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับ เรายังให้ทิศทางและโมเมนตัมเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางอ่อนตัวหรือย่อตัวลง หรือรูปแบบของ sideway down นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมา ฝั่งสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติยังมีลักษณะของการขายสุทธิในฝั่งตลาด TFEX นะครับแนวโน้มดังกล่าวยังทำให้ดัชนีอาจจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้จำกัดแม้ว่าจะได้แรงหนุนจากทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ปัจจัยในประเทศยังอาจจะกดดันให้ดัชนีฟื้นตัวหรือดีดตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับดังนั้นหากดัชนีดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้นนะครับในโซนบริเวณ 945 947 อาจจะต้องดูครับว่าดัชนีจะผ่านหรือยืนได้ไหมถ้าผ่านได้เนี่ยจะมีแนวต้านในโซน 956 ก็ยังแนะนำว่าอาจจะใช้โซนแนวต้านระดับ 1945 1956 เป็นจุดเปิดสถานะขายนะครับ stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนที่ระดับ 965 เมื่อดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงทยอย ปิดสถานะขายทำกำไรบางส่วนก็ได้ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็ให้ใช้แนวรับระดับ 927 นะครับเพราะว่าหลายครั้งดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาชนก็มักจะเกิดการเด้งหรือการ rebound ในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่ให้ถอยจุดเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไปในส่วนของโซนแนวรับระดับ 915 นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนปลอดภัยในส่วนของการเข้าลงทุนหรือว่า เสี่ยงซื้อหวังจังหวะการทำกำไร ช่วงสั้นในจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นนะครับ ครับช่วงนี้ในส่วนของ YLG ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิมเลยนะครับYLG Bullion ถ้าต้องการเทรดทองคำ 99.99 ทองคำ 96.5 เป็นการเทรดออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง YLG Bullion ผู้ให้บริการผู้ค้าทองคำรายใหญ่นะครับก็สามารถเทรดออนไลน์กับ YLG ได้นะครับตอนนี้มีการวางเงินประกันขั้นต่ำเพียงแค่ 50,000 บาท 50,000 บาทซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5 สูงสุดได้ถึง 60 บาทนะครับถ้าสนใจก็โทร 02-687-9888 นะครับในส่วนของ ฝั่งของ YLG Future นะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเคยครับก็เป็นการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลง สูงสุด 80% นะครับแล้วก็ลดค่าคอมมิชชั่นหรือค่าธรรมเนียมตั้งแต่สัญญาแรกนะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัว Set50 Index Future เหลือค่าคอมมิชชั่นเพียงแค่ 15 บาทต่อสัญญาเท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเป็น Go Online เหลือเพียงแค่ 40 บาทต่อสัญญาเท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจก็โทร 02-687-9999 หรือว่าจะสแกน QR Code แล้วก็จะ ทัก เข้ามาใน LINE ก็ได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหรือว่าจะเข้ามาทักใน Inbox ในฝั่ง Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ Marketing ติดต่อกลับไปนะครับก็ถ้าอย่างไรแล้วก็ นักลงทุนสามารถลงทุนกับ YLG ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าแล้วก็เป็น Product ที่เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็อาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคาค่อนข้างใกล้ชิดนิดนึง แต่แนวโน้มและโมเมนตัมยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อ ดังนั้นแม้ว่าเทรนจะยังคงเป็นบวก แต่การขยับและการปรับตัวขึ้นต่อ หรือว่าลุ้นจะถึง 1,906 เหรียญ 1,900 เหรียญไหม ต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานนะครับ ในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ แต่ก็จะมีความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนอกจากนี้อาจจะไปจับตาดูบอนด์ยิวครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ตัวบิตคอยน์สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศ รวมทั้งในส่วนของการเคลื่อนไหวของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐ ดาวโจนส์ Futures ในช่วงระหว่างวันนะครับ แล้วก็ช่วงหัวค่ำตลาดหุ้นก็จะเปิดก็ไปจับตาดูในส่วนของทิศทางตลาดหุ้น Wall Street เพื่อใช้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำในระยะถัดๆไปนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ